โป๊ะแล้วป่ะล่ะ สายสืบเผือกร้อนร่อนคำใบ้แหล่งแพร่เชื้อณวัฒน์ มีชื่อนักแสดงสาวหลุดออกมาจะจะ เผ็ดแพรวแววรัชนีจริงๆแม่เอ้ย สำหรับกรณีโลกออนไลน์ ของพิธีกรดังอย่างณวัฒน์ อิสระไกรศีลที่ขณะเข้ารักษาตัวเพราะป่วยโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลปิยเวช เจ้าตัวก็ไม่เคยหมดฤทธิ์แสดงไลฟ์สดทุกๆเย็น แผลงศรโดนใจใครต่อใครเต็มไปหมด โดยล่าสุดเจ้าตัวสติหลุดเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวโมโห อาการราวกับเป็นไบโพล่า ก้นด่านายแพทย์รายหนึ่งที่ทำการอุกอาจขับไล่เจ้าตัวให้ออกจากโรงพยาบาล ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมทั้งขอให้ติดกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อจับตาดูไม่รู้หวังผลอะไร สุดท้ายมีคลิปเสียงหลุดออกมาขณะณวัฒน์คุยกับคุณหมอนายนี้ แต่หลายคนยังสงสัยหมอเขาไล่หรือคุณณวัฒน์เล่นใหญ่กันแน่ จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง กระทั่งต่อมาณวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์สดอีกครั้ง แจ้งกับแฟนๆว่าตนเองนั้นได้หนีออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เหล่านักสืบสายเผือกก็แห่กันเข้ามาหย่อนคำถามกันสนั่น ซึ่งบางคนไม่ใช่แค่หย่อนแค่คำถาม แต่กลับเปิดปากคำใบ้ไปเสียอย่างนั้น จนเกิดหลุดชื่อจริงๆออกมาเลยทีเดียว อ้าวสนุกแล้วล่ะสิ อย่างไรก็ตาม เหล่าคำใบ้เอ่ยคำถามเอ่ยที่ชาวเน็ตได้พากันโปรยอย่างสนุกสนานนั้นมีดังนี้ ไม่ใช่กตออันนี้ผู้หญิงชื่อตอกอที่เตี้ยๆอะ น้องน้ำบอกว่าตุ๊กแก แฮชแท็กแบนตุ๊กกี้ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์ ว้ายสะใจความจริงจะหลุดแล้ว ถ้าบอกว่าติดจากสตูดิโอดังและเกือบ สี่สิบ รายก็ต้องติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าสิ เพราะณวัฒน์ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้านะ ความลับไม่มีในโลก แหมแหมแหม งานนี้ดูเหมือนว่าการบ้านที่ชาวเน็ตได้รับมาในครั้งนี้ นั้นไม่ค่อยจะยากสักเท่าไหร่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะใช่เรื่องจริงหรือกาไก่ยังไงนั้น ก็ต้องรอดูว่าผลลัพธ์ในผู้ติดเชื้อจากสตูดิโอแห่งนี้จะเป็นสายพันธุ์เดลต้าอย่างที่คาดการณ์หรือเปล่า ว่าแต่ว่าเรื่องแบบนี้ใครเขาจะออกมายอมรับกันเอ่ย